นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มีข่าวตามหัวข้อเลย
อืม
ผมก็สืบทราบมาว่าคือคืออันนี้เท้าความก่อนแล้วกัน
อืม
มันจะเป็นข่าวต่อเนื่อง
ว่า
เอ่อจริงๆเนี่ยข่าวเนี้ยมันจะไปอยู่ท้ายแต่ผมยกขึ้นมานิดนึงแล้วกันก็คือเจลีกเขาประกาศเลื่อนแล้ว
อืม นะเป็นอะไรที่
เลื่อนเพราะว่าประชุมเพิ่งประชุมวันที่สามแล้วก็ประกาศเลื่อนแต่เดี๋ยวเราเข้ามาใส่รายละเอียดกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทีนี้พอเจลีกประกาศเลื่อนแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามันมันยังไม่ชัวร์ทั้งทั้งที่ในเอเชีย
ครับผม อืม
ก็มีแค่ที่จีนที่คันนาวาโรออกมาพูดว่าเอ้ยมันกลับกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการ
ใช่ใช่ใช่
confirm ว่าจะแข่งขันตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ก็คือสิบแปดเมษายนหรือเปล่าสำหรับไชนีสซุปเปอร์ลีกส่วนไทยเนี่ยก็
อืม
ถือว่าถือว่าบอกเลยว่าน่าจะ น่าจะยาวนานเพราะว่าตอนนี้อ่ะถ้าถ้าคุณไล่ไล่จากสถานการณ์ของประเทศพี่นง
ครับ
เริ่มจาก ขอความกรุณางดออกจากบ้าน
อืม อืม
ตามมาด้วยประกาศ work from home กัน
อืม อืม
ตามมาด้วยประกาศเคอร์ฟิว
อืม
นะครับสี่ทุ่มอ่ะตอนแรกเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนถึงตีห้าก่อน
อืมอืม
แล้วก็เป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มาเนี่ยกำลังจะมีโอกาสที่จะขยับไปเป็นแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้
ต้องรออีกเจ็ดวัน
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ครับ
confirm นะครับแต่ก็ไม่อยากให้ตื่นตูม
อืม
ก็เตรียมเอาไว้แล้วกันก็ พอมาเป็นสามเลเวลสี่เลเวลแบบเนี้ยเราก็คำนวณได้เลยว่าโอ้โหดูจากทรงแล้วฟุตบอลคงยังไม่น่าจะกลับมา
อืม ใช่ว่ามันมีความเป็นไปได้
เพราะว่าประชาชนยังไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
ใช่แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดขึ้นจากทั่วโลกนี่ก็จะเห็นว่ามันเยอะมากนะครับ
ตอนนี้ติดเป็นล้านแล้วนะ
ใช่มันก็ขยายไปเป็นวงกว้างแล้ว
นะครับ ก็ที่สหรัฐอเมริกาก็ติดกันเยอะเลยทีเนี้ยเขาก็เลยเตรียมที่จะมีการประชุม
อืม ครับ
ในวันที่เจ็ดเมษายนนี้
วันที่เจ็ดเนี่ย
ก็คือสัปดาห์หน้า
อืม
วันนี้วันที่สามใช่ไหมเสาร์เสาร์สี่
เอาเอารายละเอียดข่าวมาเอาอืมอืมอืม
อาทิตย์ห้าจันทร์หกอังคารที่เจ็ด
ครับ
อังคารที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีการประชุมนะครับเพื่อที่จะ ทำยังไงต่อไปดีไอ้แน่นอนว่าตอนแรกที่เลื่อนมาเป็นต้นพฤษภาเนี่ย ดูสถานการณ์แล้วเนี่ย ไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้ ใช่
ก็คือเลื่อนมาแล้วตอนแรกเลื่อนมาเป็นตอนแรกเลื่อนครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นสิบแปด
อืม
ก็คือหลังสงกรานต์สิบแปดเมษา
ครับ อืม
เลื่อนครั้งที่สองก็เป็นสองพฤษภา
อืม
มีโอกาสที่จะเป็นเลื่อนครั้งที่สาม มากน้อยขนาดไหนพี่นง
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ผมก็
อืม
คิดว่าน่าจะ ผมว่าจะเป็นกลางกลางเดือน
อืม
พฤษภา
อืม
ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้ามันทุกอย่างโอเค
อืม
ก็น่าจะทันกับการแข่งขันเพราะว่าล่าสุดเราก็มีบอลถ้วยบางรายการก็คิดว่าคงยังไม่มี
อืม
ถ้วยของอาเซียนครับ เอเชียนครับเอเชียนอะไรเอเชียนเขาสโมสรน่ะสโมสรยิงแชมป์อาเซียนอะไรเนี่ยเขาก็ไม่มีแล้วถูกไหม
อืม อืมอืม อืม
แล้วผมก็ยังคิดว่าถ้าจริงๆไปถึงปลายๆเนี่ย
อืม
ซูซูกิเนี่ยจะยังไง
เดี๋ยวสิใจเย็นๆเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวต่อไป
ไม่ได้ อ่าไม่รู้ผมก็ใจ
อันนี้ก่อนอันนี้ข่าวแรกก่อน
อืม
อันเนี้ยแนวทางเบื้องต้นที่พี่นงมอง
อืม
เวที่มันจะแบบความจะเป็นไปได้
ถ้าเริ่มต้นในเดือนพฤษภาเอาผมให้มิถุนาด้วยเอาต้นเดือนนะ
อืมอืม
ทัน แล้ว
ประมาณต้นเดือนมิถุนาเหรอ
ใช่แต่คุณทุกอย่างคุณต้องวางโปรแกรมให้ไม่หมดแล้วก็ต้องจัดแบบเป็นสากลนะครับ
อืม
อย่าไปมั่วแบบขาเดียว
อ๋อที่มันเป็นแบบแผนว่าจะเตะเล็กเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
หรืออะไร ไม่เอาดิอย่างนั้นไม่เอาคือต้องไปวางแผนใหม่ถึงเดือนต้นเดือนมิถุนาผมว่าจนกระทั่งถึงปลายปีน่าจะทัน
อืม คือคือมันผมว่ามันต้องล้อกับสถานการณ์ทาง บ้านเมืองด้วย
ถูกต้องครับ
คือถ้าบ้านเมืองแบบยังแบบวิกฤตอยู่จะให้มาเตะทะเลอะทะล่าเตะมันคงเป็นไปไม่ได้
อืมไม่ไม่ไม่มันก็ไม่ไม่ได้เต็มที่ก็คือปิดสนามก่อนแล้วนะ
ก็น่าจะผมว่าถ้าสถานการณ์เอาตอนนี้ดูจากดูจากสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยถ้าถ้าวัดกันนะนะเปอร์เซ็นต์การลดลงเนี่ยมันประมาณแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเจอเจอพีคที่สุดมันคือเมื่อสามวันก่อนร้อยสี่สิบอ่ะวันนี้ประมาณร้อยสามคน
อืม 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 ถูกถูก
มันมันเจอมันเจอลดลงแหละแต่ว่าไม่ลดลงในที่นี้มันเจอเพราะว่าไม่รู้ว่ามีคนไปตรวจหรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าหรือว่าเจอเพราะว่าตรวจแล้วแล้วเจอแค่นี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์มันยังทรงอยู่อ่ะมันยังไม่พีคขึ้นไปมากจนแบบว่าจนกระทั่งแบบเออมันถึงช่วงที่ช่วงที่แบบว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วแบบจะติดกันมากกว่านี้แล้วจะต้องเคอร์ฟิวแล้วแต่ผมว่ามันจะทรงประมาณนี้แหละแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะลดลง
อืม อืม อืม
ก็ต้องก็ต้องให้เวลาซึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะต้นเดือนเมษายนเนี่ยผมว่าหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเป็นไปได้คืออย่างน้อยเนี่ยเมษาเนี่ยคุณเลิกฝันไปได้เลย
ใช่ อ่าไม่ได้แล้วเดือนเมษาเนี่ยเดือนนี้ถึงยังไงก็ถึงแม้พรุ่งนี้มันจะหายสมมติพรุ่งนี้หายเนี่ยนะการเตรียมการต่างๆทีมต่างๆโปรแกรมต่างๆการติดต่อต่างๆของสโมสรที่จะต้องเดินทางทีมเย้าทีมเยือนเนี่ย
อืม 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 ครับ
มันไม่ทันกันไงเท่ากับเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยให้ดูคือเดือนเมษาทั้งเดือนให้เป็น
อืม อืม
บทของการเตรียมการก็แล้วกันนั่นหมายถึงว่าเราเตรียมการของเรา
อืม
โรคของโควิดก็เป็นการว่าเราก็ต้องเขาเรียกว่านะเฝ้าดูว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าสมมติว่ามันลดลงมาจริงๆลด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 
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงพฤษภาพฤษภาเนี่ยสิบห้าวันเนี่ยเรากำหนดอะไรลงไปได้
อืม อืม
นะแล้วเริ่มวันที่สิบหกสิบเจ็ดก็ได้
แล้ว แล้วแล้วมันมันมีอย่างนี้อีก
ไม่ต้องไปซีเรียสมัน
คือคือจะเตะมันไม่เท่าไหร่สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าโควิดหายอ่ะสมมตินะ
อืมอืมอืม
ประมาณสักกลางเดือนพฤษภา
อืม
อ่ะอีกเดือนครึ่งนะจะเริ่มเตะเมื่อไหร่เพราะว่าคุณต้องให้เวลานักฟุตบอลเนี่ยกลับมาซ้อมก่อนหนึ่งนะ
ตอนนั้นไอ้ไอ้
เรียกความฟิตสองนะ
ไอ้ตรงนั้นก็ผมไม่ซีเรียสอีกเพราะก่อนคุณบอกว่า
อืม
กลางเดือนพฤษภา
อืมสมมติสมมติสมมติอืม
สมมติคุณสมมติไว้ตอนนั้น
ใช่
คุณเชื่อไหมว่า ก่อนที่คุณบอกว่าสมมติไปถึงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยน่าน่าจะลงตัวได้ระหว่างทางเนี่ยก่อนที่จะถึงสิบห้าพฤษภาเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่างถูกไหมเราจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้โรคโรคลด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 ในช่วงที่มันลดลดลดเนี่ย
อืม อืม
เราสามารถที่จะกำหนดลงได้แล้ว คุณเข้าใจป่ะเราต้องกำหนดวันแล้วได้ว่าเฮ้ยสิบเจ็ดได้นะเฮ้ยสิบแปดพฤษภาได้นะสิบเก้าเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเส้นทางตรงนี้
อืม อืม อ่า
โรคไม่มาแล้ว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 ผมถึงบอกว่ากลางเดือนก็ทันแต่ทันนั้นที่หมายถึงว่าเราสามารถแจ้งกับสโมสรได้ว่าเฮ้ยวันที่ยี่สิบเราเริ่มเลยนะ
อ่าอ่า อ
อ่ะถูกไหมือ่ะคุณบอกว่าสมมติในกลางเดือนกลางเดือนพฤษภาเนี่ยมันใช่แน่นอนแล้วล่ะเราสามารถที่จะจัดการแข่งขันได้
ม อืม อืม
แต่คุณบอกว่ามันอาจจะไม่ทันเพราะมันฉุกเฉินแต่ระหว่างทางเราจะรู้เราจะรู้ว่าโควิดลดแล้วลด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 
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็เริ่มกำหนดแล้วกำหนดเฮ้ยนั่นไอ้สโมสรวันที่ยี่สิบเราเอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสมมุติว่าถ้าโควิดหายกลางเดือนนะไม่ใช่ไม่เชิงหายหรอกสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมว่าเขาคงจะเรียกต้องเรียกสโมสรมาประชุมก่อน
อ่ะถูกต้องผมจะเรียกก่อนหน้านั้นด้วย
อันดับแรกเลย เรียกเรียกมาประชุมเนี่ยเพื่อที่จะกำหนดให้ระยะเวลาในการที่จะเหมือนเตรียมทีม pre-season เนี่ย
ถูก
นานขนาดไหนผมว่าอย่างอย่างเร็วที่สุดก็คือหนึ่งเดือนหลังจากนั้น
อืม อืม
เท่ากับว่าเท่ากับว่านะถ้าโควิดหายประมาณสักเดือนพฤษภาคมกลางเดือนพฤษภาคมแล้วกันประมาณวันที่สิบห้าก็ได้อะ
อืม อืม อืมอืม
เอาเลขกลมๆเลขเลขกลางๆมันก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการที่จะ
อืม
ฟิตเรียกความฟิตกลับมาฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งผมว่าสโมสรคงจะยอมประมาณนี้แหละคงจะแบบสองอาทิตย์คงจะเป็นไปไม่ได้
อืม แต่มันก็ไม่แน่นะเพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องมันมันไม่มีคำว่าตรากตรำ
อื
หมายถึงว่านักฟุตบอลไม่ได้โดนงานแบบไม่ได้โดนเล่นต่อเนื่อง
ม ผมว่าผมว่ามันมีเรื่องของ ของเรื่องสภาพร่างกายมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ถูกเข้าใจเข้าใจอ่ะ เข้าใจแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงเดือน
แต่แต่ของเราอะโชคดีที่ยังไม่มีใครป่วยนะนะฟุตบอลยังไม่มีข่าวว่าป่วยก็ก็ยังโชคดีกว่าลีกอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมว่าน่าจะกินเวลาประมาณอีกสักเดือนหนึ่งก็คืออ่ะจบสมมตินะจบกลางเดือนพฤษภามันจะไปยาวจนถึงรันน่าจะรันไปประมาณกลางเดือนมิถุนา
ก็ถูกไงเออมันไม่มี อืม อืม อืม
อันนี้คืออย่างเร็ว
อืม
ก็ถึงจะกลับมาแข่งขันได้อะไรเงี้ย
ได้ถึงตอนนั้นผมยังมองว่าทัน
อืม
หมายถึงว่าฟุตบอลลีกของบ้านเราแข่งทันแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อสโมสร
อืม นี่ รบกวนอย่าไปคอมเมนต์ด่ารัฐบงรัฐบาลเลยนะ <laughs> พยายามอย่าพูดเรื่องการเมืองผมว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เราลำบาก
ไม่ อ่า ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงพวกคุณนะหมายถึงพวกเรา
อ๋อเราเราไม่ได้จุดประเด็นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรคนไอ้ตรงเนี้ยเราก็ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าที่สำคัญคือเราไม่ได้ตั้งประเด็นเรื่องนี้แต่ว่าเรากำลังมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรคืออะไรคืออะไรแค่นั้นเองนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเป็นยังไงเราไม่ว่ากัน
เออก็คือก็คือ เออเออก็พยายามไม่อ่าน อ่าใช่ ครับ ครับ ใช่ใช่แต่ก็พยายามเลี่ยงแล้วกันอย่าให้มันรุนแรงเกินไป
อ่าแต่ก็เลี่ยงไปกันเพราะว่า คืออันนี้ทุกคนเขาเข้าใจกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเราเองเราก็ต้องมองในเรื่องของกีฬาว่ามันเป็นยังไงยังไงในวันข้างหน้าแต่ผมก็ยังเชื่อถ้าสมมุติ
อืม
วันที่สิบห้า
อืม
พฤษภาแล้วไปเริ่มต้นจริงๆไอ้วันที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
มิถุนา
อืม
หก หกเดือนน่าจะทัน
น่าน่าจะน่าจะพอนะ
พอน่าจะพอ
ก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าโอกาสเลื่อนค่อนข้างสูงผมก็อย่างที่บอกไปเพราะมันก็ต้องล้อกับลีกอื่นๆในเอเชียเหมือนกันมันไม่ใช่แบบอยู่ดีว่าโอ้ไทย
อืมมันลีกไป แล้วก็ต้องรอดูอืม
ตะบี้ตะบันเตะมันก็ไม่ได้ก็คงจะเป็นไปได้สโมสรก็คงไม่ยอมเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ดูทางไอ้ทาง เอ่อแต่ว่าเราทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูทางรัฐบาลด้วย